จูงไป โดยโดยระบบเราเรียกระบบเรียกกลางๆดีกว่าฉะนั้นเนี่ยทางเขาเนี่ยดูฝึกมาตั้งตั้งสิบปีมาแล้ว
สองปีทางนี้ทางของพี่สุใจ
ฮะ
สิบปี
ใช่สิบ
สิบ
สิบปี
ปี
ปีแล้วของพี่อะคะ
ของผมนี่นานแล้วครับแต่ว่ามันเป็นการฝึกเดี่ยวครับคือพวกผมนี่เพิ่งมาเจอกันนะครับ
อืม ใช่เขาเรียกฝึกเดี่ยว ใช่แล้วเขามาเฉลยบอกว่า
อ๋อ
ครับ
พวกเราถูกฝึกเดี่ยวมาของเขานี่ฝึกหกหกสิบบุคคลก็ฝึกเป็นกลุ่ม
ผมครับถูกฝึกเดี่ยวใช่
ฝึกเดียว
ใช่
ฝึกเดี่ยวก็คือหมายถึงว่าการทำสมาธิเดี่ยว
ฮะ
นั่งสมาธิคนเดียวที่บ้าน
เรา
คนเดียว
เนี่ย
ตอนที่เรานั่งสมาธิ
ที่บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเจอมนุษย์ต่างดาว
ไม่ได้คิดถึงเลย
ไม่ได้คิดถึงเลยไม่ไม่ไม่มีความนึกคิดเรื่องนี้อยู่เลยครับ
ถ้าเรื่องผีเรื่องเทวดาเราพอคิดถึงบ้างนะมนุษย์ต่างดาวไม่ได้อยู่ในหัวเราเลยนะฮะ
ครับ ใช่ไม่มี
ค่ะ
ไม่มี concept นี้เลยนะฮะ
เลยไม่มีเลย ไม่มีเลย
แล้วเราก็ไม่ได้เชื่อด้วยว่ามีจานผีถึงถึงมีเราก็ไม่สนใจว่ามีก็ช่างช่างเรื่องของเขาเราก็ไม่ได้สนใจ
จริงๆเรื่องนี้นะคะอย่างท่านประธานเนี่ยท่านเคยเห็น
อืม
จานบินจากต่างประเทศก่อนนะที่ความสนใจเนี่ยฮะ
ใช่ ใช่
ลอง
สมัยท่านไปเรียนอยู่อเมริกา
ประมาณสัก ครับตอนนั้นผมเป็นนักเรียนอยู่ที่อเมริกานะฮะอยู่อยู่อยู่เอ่อทาง
อืม อยู่รัฐอะไรฮะ
อยู่ซานอยู่ซานฟรานนะฮะอยู่ซานฟรานแคลิฟอร์เนียนะฮะ
อยู่ซานฟราน ครับ
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมไปเล่นที่ชายทะเลแถวอารามีดานะฮะ ช่วงโพล้เพล้นะฮะประมาณสักหกโมงเย็นเนี่ย
ค่ะ
มองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นเป็น คล้ายๆเครื่องบินเนี่ยวิ่งมาแต่ว่าเครื่องบินอันนี้จะพิเศษหน่อยเพราะว่าเขาพ่นไอพ่นออกมาแล้วมันควันมันอยู่นานผิดปกติ ปกติไอพ่นออกมามันควันมันต้องค่อยๆหายไปไอ้นี่มันไม่หาย
อืมใช่
มันวิ่งมาตอนนี้ผิดสังเกตตรงที่ว่าวิ่งมาถึงกลางท้องฟ้าอยู่ตรงหัวเราพอดีเงี้ยหยุดเลยฮะ
ค่ะ
หยุดเนี่ยหยุดเฉยๆแล้วไม่หยุดนิ่งๆอย่างเงี้ยอยู่ประมาณห้านาที
อืม
เออ ไอไอไอควันก็ยังอยู่นะ พอเสร็จแล้วประมาณ สักครู่ต่อมาเนี่ยก็มีการชักเหมือนแมงมุมขยุ้มหลังคาอย่างเงี้ยฮะขยึกไปขยึกมาขยึกไปขยึกมา
ไอพ่นมันทำไม่ได้แน่ๆแค่หยุดกลางอากาศก็เป็นไปไม่ได้แล้วไอ
ไอ้พ่นทำไม่ได้ขยึกไปขยึกมาขยึกไปอย่างเงี้ย ขยุ่มหลังคาอยู่ประมาณอีกห้านาที
อ่า
อืม
อ่าแล้วก็จอดปุ๊บหยุดอีก
อ่า อ่า
อ่าหยุดให้เราดูอีกเสร็จแล้วก็วิ่งปรูด เข้าไปขอบฟ้าอีกข้างหนึ่งหายไปเลย
อ๋อตอนนั้นมีใครอยู่กับพี่ไหมคะ
อืม
มีครับมีหนึ่งคน
ก็คือเห็นทุกคน
เห็นสองคนเหมือนกันเนี่ย
อ๋อเห็นสองคนอยู่กับสองคน
แต่ไม่ได้ไม่ได้บ้าไปคนเดียว
ใครใครฮะใครนะ
ครับ
แฟน
อ๋อแฟน
เป็นเป็นก็เป็นเพื่อนกันที่นู่นนะเป็นเป็น American Chinese
เป็นอ๋อ
ฮะ
ครับ
อืม
เอาตอนวันนอก
แล้ว
นั่นยี่สิบปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
เพื่อนเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
โอ้ยเกือบจะสามสิบแล้วเขาก็เขาก็สงสัยนะเขาบอกเอ๊ะมันเป็นไปได้ไง ยู เอฟ โอ เขาบอกเขาก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยนะครับ
ฮะ อืม อืม
แต่ว่าอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะที่ผมเพิ่งเห็นเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยยิ่งพาโนรามาใหญ่เลย
อืม
เป็นยังไงคะ
อืม
อ่าเห็นที่เห็น
เนี่ยตึกอาคาร
เนี่ยเนี่ย
ที่นี่นี่นี่เห็นที่
อ๋อนี่นะคะ
อันนี้เห็นล่าสุด
เห็นที่หน้าตึกนี่นะ
ล่าสุดเลยใช่ไหม
ตึกตึก ยู เอฟ โอ Thailand นะฮะ
ตึก ยู เอฟ โอ Thailand เลย
ล่าล่าสุดเลยใช่ไหมวัน
ครับ
ฮะนี่นี่ตึกตึกตึกของเรานะฮะ
วันนี้เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่
ครับครับ
เราเราเราอยู่ที่นี่
เราอยู่นี่เขาก็ไม่เราเรา
อาคารฝักข้าวโพด
อาคารป่าข้าวโพด
เราเรา
ค่ะ
ใช่
อยู่อาคารป่าข้าวโพด
รามคำแหงสี่สิบนะคะ
นะฮะ ฮะ
ครับ
แสดงว่าเขาคงอยากจะให้มาเห็นหน้าตึกเลยเหมือนกับ
ก่อนที่เราไปตั้งนะ
ตอนตอนนั้นตอนนั้นเรายังไม่ได้
อ๋อก่อนจะตั้งอีก
ใช่
ยังเราไม่ได้ตั้งยังไม่ทันตั้งชมรมนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อเราเลยตั้งที่นี่หรือเปล่าคะเพราะเหตุนี้
ใช่ใช่ ก็เลยต้องไปตั้งที่นี่หรือยังไงไม่รู้
ต้องไปตั้งนี้เพราะว่าอย่างนี้ฮะมีก็มีอยู่คืนไอ้วันที่ จำได้ เป็น
วันเพ็ญ
วัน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 ที่เดือนขึ้นแปดค่ำเดือนแปดเอ่อไอ้ไม่ใช่
อ๋อ แปดทับ
แปดค่ำ เดือนมืดเดือนมืด
เดือนมืดฮะ
แปดค่ำเดือนเดือนแปดทับแปด
แรมแปดค่ำ
แปดแปดแปดแรมแปดค่ำอะไรนะ
อ้าวนี่มันโอลิมปิกนี่
ไม่ไม่ปีที่แล้วพี่
ฮะ แรมแปดค่ำ
เหมือนเหมือน
พี่เก่งปีที่แล้ว
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
เออเหมือนโอลิมปิกเลยนะ
ปีที่แล้วเดือนแปดทีแรกนึกว่านึกว่ามันเป็นมันเป็นไอ้สปอตไลท์อ่ะ
อันนี้แปดมัน ครับ
นึกว่าเขาส่องสปอตไลท์ขึ้นมาเพราะ
อืม
อ๋อนึกว่าส่องสปอตไลท์ใหญ่ขึ้นฟ้าอ่าค่ะ
ว่าเอ๊ะ นึกว่าส่องสปอตไลท์เอ๊ะแต่มันไม่ใช่เนี่ยมันเพราะว่ามันสปอตไลท์แล้วมันพาดจากขอบฟ้าถึงอีกขอบฟ้าหนึ่งได้ นะครับแล้วลักษณะเหมือนเป็นรุ้งนะฮะทีแรกผมก็เดี๋ยวเอ๊ะมันรุ้งอะไรมันขึ้นกลางคืนนะ
อืม
อืม
ทำไมมันมีแสงเรืองๆอ้าวสักครู่หนึ่งนี่มันเห็นเป็นลูกๆขึ้นมานะเห็นเป็นลูกๆเนี่ย ขึ้นมาจากฝั่งมหาลัยรามคำแหงเนี่ย
อืม
วิ่งขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ตรงกลางตรงกลางของไอ้แถบเนี่ยก็จะมีแสงสว่างมากนะแต่คืนวันนั้นนี่เมฆเมฆหนามากนะครับ
อืม
แล้วก็เห็นเป็นแสงสว่างมากแล้วหมุนฮะ หมุนหมุนอย่างเงี้ยหมุนอยู่ตรงกลางแล้วก็ไอ้ลูกๆนี่ก็ลำเลียงขึ้นไปนะเป็นลูกๆลูกๆลูกๆลำเลียงอยู่อย่างนี้ประมาณห้านาที
อืม
แล้วก็พอมันเสร็จแล้วนี่หายปุ๊บ
อืม
หายหมดเลยมืดหมด
คือพออยู่ดีๆก็หายวับไปเลย
อยู่ดีๆก็หายวับไปเลยนะ
อ
อ่ามีพืยานรู้สึกจะเห็น
ม
เออมี
สองท่าน
ไม่มีพยานฮะ
นี่ก็มีพยานอีก
อ๋อค่ะ
พยานก็มาด้วยวันนี้
ค่ะ
อ่า
นะ
ท่าน
พยานก็มา
เป็นเป็นเป็นชมรมอยู่ในชมรมกันหมดหรือเปล่า
ไหนคะ ที่พี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย
เดินเดินอยู่เนี่ย
อ่า
ค่ะ
อ๋อท่านสาวๆสวยๆท่านนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ใส่สูทชุดดำนะคะใส่สูทชุดดำนั่นแม่หนำเตยอีกท่านหนึ่งนะ
ไหนไหนไหน
ฮะ
คะสวย
เนี่ยอ่าใช่ใช่ท่านเนี่ย
ใช่ใช่แน่นะคนนี้พยาน
ๆ อ๋อ
ค่ะเห็น
เห็นด้วย
เป็นอยู่ในชมรมด้วยกันหรือเปล่า
ด้วยกัน
ครับอยู่
พยาน
ใช่ตอนหลังก็ต้องมาอยู่ในชมรมเพราะเห็น
ในชมรม ตอนหลังก็มาอยู่
อ๋อตอน
เพราะเห็น
เพราะว่ามันเห็น
ตอนแรกไม่อยู่
เพราะมันเห็นกับตาใช่
มันเห็นจะจะกันอย่างนี้แล้วนะฮะ
ตอนแรกเขาไม่เชื่อ ตอนแรกเขาเขาเหมือนกับยังไงอ่ะคือก่อนที่จะมาเจอเนี่ยนะเออเขาก็เขาก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ เออพูดไปก็
คุณนิชาก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าใช่
ใช่ ฮะ
ครับ
ก็ก็ประมาณประมาณอย่างนี้
แต่มันอันนี้มันเป็นอะไรที่ชัดมากแล้วแล้วก็ระยะความห่างนี่ผมว่าห่างจาก ที่จุดที่มองเห็นเนี่ยไม่เกินสองกิโล
อืม
มันใกล้มากฮะใกล้มากแล้วลำนี้ก็เป็นลำลำแสงใหญ่แ
อืม
อืม
ล้วมันเต็มท้องฟ้านะฮะพาโนรามามากๆเลย
ตอนนั้นเห็นประมาณกี่โมงอะคะ
อ่าเลยเที่ยงคืนไปแล้วแหละ
เลยเที่ยงคืนเอาคนก็น่าจะน้อยแล้ว
ครับ
อืม
ไม่มี
ครับ
ทุกวันนี้สมาชิกชมรมเรามีเยอะไหมฮะ ทั้งหมดทั้งหมดเลยนะทั้งสองทั้งสอง
ตอนนี้เราเปิดเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอฟ โอ ไทยแลนด์ ดอท เน็ต
อ่าอ่า
ซึ่งเมื่อก่อนเราเปิด ยู เอฟ โอ ไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี คนเข้าประมาณเจ็ด เจ็ดแปดเดือนนี้เกือบแสนกว่าคน
ฮะ
โอ้โห
ใช่ตอนนี้เราปิดไปแล้วปิดแล้วเปิดใหม่
เยอะมาก
อ๋อเหรอครับเออ
ฮะแสนปีที่แล้วเราจัดงาน รวมพลคนพลังจิตติดต่อ ยู เอฟ โอ จัดที่ซอยลาซานประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว
อืม
คนมาร่วมอยู่สาม
ค่ะ
สามร้อยกว่าคน
อือหือ
แล้วก็มีบันทึกเทปมีวิดีโอมีอะไรเราเก็บไว้ด้วย นะฮะเราเราทำแล้วคนสนใจเยอะมากแล้วมีบางคนที่ติดต่อมนุษย์ต่างดาวได้เยอะมากไม่ใช่เฉพาะผมหรือหรือเฉพาะ